กานต์เป็นเด็กนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนที่นี่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่า ๆ ครูสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้มักจะชอบนั่งอยู่ในห้องคนเดียว เดินคนเดียว ครูจึงบอกให้หัวหน้าห้องเรียกกานต์มาพบ
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีจ้าเชิญนั่งก่อนจ้า
ครูเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ครูอยากคุยด้วยน่ะช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างมีเรื่องอะไรไม่สบายใจไหม
เออก็มีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยค่ะครู
มีเรื่องอะไรเหรอเล่าให้ครูฟังได้ไหม
เออคือ
เธออาจจะลังเลใจว่าจะเล่าดีไหมแต่ครูคิดว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเรื่องไม่สบายใจอะไรถ้ามีคนคอยรับฟังครูคิดว่ามันอาจจะทำให้เธอดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ
คือว่าเรื่องเพื่อนนะคะครู
เรื่องเพื่อนเหรอมีเรื่องอะไรเหรอ
คือว่าหนูเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่อะค่ะทำให้หนูไม่มีเพื่อนหนูก็เลยไปไหนมาไหนคนเดียว
เธอเพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่ใหม่แล้วต้องไปไหนมาไหนคนเดียวเธอรู้สึกอย่างไรบ้างล่ะ
หนูรู้สึกเหงาเหงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะค่ะหนูก็เลยไม่อยากมาโรงเรียน
เธอรู้สึกเหงาเบื่อเซ็งๆแล้วก็ทำให้ไม่อยากมาโรงเรียน แล้วที่บ้านเธอเป็นอย่างไรบ้างล่ะ
ก็ดีค่ะครูแต่บางทีหนูก็ไม่อยากให้พ่อแม่ไม่สบายใจที่หนูไม่อยากมาโรงเรียนท่านก็ให้คำแนะนำมาบ้างให้ลองเข้าหาเพื่อนทำความรู้จักเพื่อนคนอื่นดูบ้างค่ะ
แล้วเธอรู้สึกอย่างไรกับคำแนะนำของพ่อแม่ล่ะ
ก็ดีค่ะครูบางทีหนูคิดว่าหนูควรจะเข้าหาคนอื่นดูบ้างเพื่อจะทำความรู้จักกับคนอื่นมากขึ้นแล้วก็หนูไม่อยากทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจค่ะ
เป็นความคิดที่ดีนะ แล้วที่เธอบอกว่าเธอไม่อยากมาโรงเรียน ถ้าเธอไม่อยากมาโรงเรียน การเรียนและคะแนนของเธอก็จะไม่ทันเพื่อนนะ เธอคิดว่าถ้าพ่อแม่รู้เรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าท่านรู้ท่านคงไม่สบายใจและเสียใจค่ะ
นั่นสิ เราจะทำอย่างไรดีล่ะ ไม่เป็นไรนะ แล้วที่เธอไม่อยากมาโรงเรียนเพราะอะไรล่ะ
หนูเหงาหนูไม่มีเพื่อนหนูไม่อยากมาโรงเรียนนะคะ
แล้วครูคิดว่าเธอควรลองเข้าไปคุยกับเพื่อนก่อนดีไหม
แล้วเราทำไมต้องเข้าไปคุยกับคนอื่นก่อนล่ะคะครู
เป็นไปได้ไหมที่เพื่อนๆไม่อยากเข้ามาคุยกับเธอเพราะคิดว่าเธออยากอยู่คนเดียว
หนูก็ไม่ทราบค่ะ
เธอคิดอย่างไรถ้าจะเข้าไปคุยกับเพื่อนๆก่อนตามคำแนะนำของพ่อแม่
ไม่รู้สิคะแต่หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะหนูจะลองด
ถ้าเธอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เธอจะลองดู แล้วถ้าพ่อแม่ทราบเรื่องนี้ เธอคิดว่าพ่อแม่จะรู้สึกอย่างไรล่ะ
หนูคิดว่าท่านก็คงจะรู้สึกดีใจอะค่ะที่หนูมาโรงเรียนแล้วมีเพื่อน
แล้วหนูรู้สึกอย่างไรล่ะ
รู้สึกโล่งใจแล้วก็สบายใจอะค่ะเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ
ดีแล้วล่ะ ได้ผลเป็นอย่างไรก็อย่าลืมมาเล่าให้ครูฟังนะ
ค่ะขอบคุณค่ะครูสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะครูยินดีช่วยเสมอ